เอาแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม Sxngdu นะครับ วันนี้ผมจะมาแจก สคริปต์ของสคริปต์ mod เอ้ยเขาเรียกไงสคริปต์ auto farm ของ Blox Fruits นะครับทุกคน โอเคเป็นสคริปต์Lazer hub ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ โอเคเดี๋ยวเรามา expert ก่อน จะติดไหมโอ้ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะทุกคนโอเคสคริปต์ติดแล้วนะครับ นี่สคริปต์จะอยู่ด้านล่างนี่เลยจะเห็นไหมครับว่าอยู่ด้านล่าง โอเค auto farm ตอนนี้มีแค่ auto farm เหรอ โอเคมาละ มันเป็นของ mobile นะครับแล้วก็ PC mobile แล้วก็ของ PC อันนี้คืออะไรอ่ะ farm source farm level ถ้าเรากด farm source มันจะไปเลยปะ โอเค เฮ้ยอันนี้เป็นสคริปต์แบบเรียบง่ายนะครับผมกดแค่2อย่างมันก็จะไป2อย่างเนาะ เห็นปะ อันนี้ auto farm อันนี้มีที่อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อ buy ฮาคิ random สี random สีฮาคิครับทุกคน ส่วนนี้ farm status auto status ก็คืออัพค่า auto อ๋อ มันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน มันไม่มีฟังก์ชันอื่นแล้วเนาะ น่าจะไม่มีแล้ว ก็อย่างที่เห็นนะครับถ้าเปิด auto farm มันก็จะมันก็จะประมาณนี้ เสียงดังไปก็ขออภัยนะครับทุกคนเห็นปะ เอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเปลี่ยนจากฟาร์มซอสเป็นฟาร์มนี่ดีกว่า นี่ครับก็จะประมาณนี้เลย ก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคน นี่เห็นไหม อันนี้มันก็จะรับ quest ให้เรา auto นะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้จะง่ายกว่าสคริปต์อื่นนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันมันน้อยเนาะ แต่ถ้าใครอยากได้ฟังก์ชันเยอะเดี๋ยวผมก็จะมีมาให้นะ อันนี้น่าจะติด bug โอเคหายละ นี่มันก็จะประมาณนี้ ปล่อยฟาร์มได้เลยนะครับ ไม่ต้องไอ้นี่มันเนาะ เดี๋ยวมันจะทำให้เอง auto สังเกตได้ว่าสคริปต์นี้น่าจะไวกว่าสคริปต์อื่นนะ เพราะมันเร็ว มันเขาเรียกไงนะครับทุกคน มันรวบมอนอะ เออ มันรวบมอนแล้วมันก็เร็ว แต่ มันเขาเรียกไง มันตีไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ไม่ค่อยถูกใจอันนี้เลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวนะ ผมลองไปอย่างอื่นก่อน โอเค โอเค auto buy ฮาคิลองกดสิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าตาลุงไอเนี่ย ซื้อสีฮาคิยังไม่มานะครับทุกคน โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันทุกคน ใครอยากเข้า clan ผมเข้ามาก็ได้นะครับ add เพื่อนมาก็ได้เดี๋ยวผมรับเข้า clan เนาะ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนดีกว่านะครับทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ส่วนลิงก์ ไอ ระบบตัวนี้ผมก็จะแจกไว้ใต้ล่างคลิปชั่นนะ ตามปกติเลย หรือว่าจะเข้าไปโหลดในลิงก์ก็ได้แล้วแต่ทุกคน โอเคครับ ไม่มีอะไรครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ